สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพมมีที่นอนรุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำนะคะ ที่นอนรุ่นนี้นะคะ ชื่อว่าที่นอนรุ่นบียอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะให้ความรู้สึกที่แบบว่านุ่มสบายมากๆนะคะ แต่ก็ยังมีความแน่นอยู่นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบที่นอนอยู่ในความนุ่มนะคะ ที่ระดับปานกลางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นโครงสร้างที่นอน Pocket Spring นะคะ ที่เวลาที่เรานอนหรือว่าที่เราลุกนะคะ ที่นอนก็จะค่อยๆยุบตัวตามโครงสร้างของร่างกายของเรา แล้วก็เวลาที่เราลุกขึ้นนะคะ ที่นอนก็จะค่อยๆคืนตัวนะคะทำให้ไม่มีเสียงรบกวนคนข้างๆ เวลาที่เราพลิกตัวไปมานะคะ เท่านั้นยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าที่นอนรุ่นนี้นะคะหุ้มด้วยผ้าอย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถป้องกันไรฝุ่นนะคะ แล้วก็รับประกันนานถึง เจ็ด ปีนะคะ ก็อยากให้ลูกค้านะคะได้ลองเข้ามาลองนั่งลองสัมผัสที่ร้านนะคะ เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ แกะให้ลูกค้านอนหรือว่านั่งทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ